สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราก็จะมาพามาชมสวนบานชื่นนะคะ ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างในเลยนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านพุขมิ้นนะคะ เขาก็จะปลูกดอกบานชื่นสวยงามมากนะคะ เราก็จะไปเดินไปดูด้านในกันนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาดูบานชื่นกันเต็มเลยค่ะนะคะ ก็ดอกบานชื่นนะคะ ก็จะหลากสีสันมากมายเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปุ๊บถึง ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมองลงมาข้างล่างก็จะสวยงามมากนะคะ วิวของเขานี่โอ้ยสวยจริงๆค่ะ นะคะก็จะเป็นดอกบานชื่นนะคะ ผสมด้วยดอกพวงคามค่ะสวยงดงามมากเลยดูสิเราไม่คิดว่าจะสวยอย่างนี้เมื่อกี้เราขับรถผ่านไปแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับไป มีคนบอกว่าสวยงามมากเลยสวยจริง ๆนะคะ ที่นี่ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะอำเภอตากฟ้านะ หมู่บ้านพุขมิ้นนะคะเขาจะมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะเขาจะมีน่าจะมีอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปดูรอบๆเลยนะคะ โอ้ my god สวยจริง ๆ นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองมาเที่ยวดูได้เลยนะคะ ร้านนะคะเขาก็จะมีกาแฟให้นั่งดื่มนะคะ และก็จะมีอาหารด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆที่นี่เขาก็มีด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะของทางรีสอร์ทของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าเขามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ
มีกาแฟสดค่ะ มีหลายอย่างค่ะเชิญค่ะ
อ๋อมีกาแฟสดด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ เอา เดี๋ยวเราก็จะสั่งอะไรดี อะไรอร่อยที่สุดคะที่นี่
สวรสสดค่ะ เป็นสวรสสดโซดามะนาวเพื่อสุขภาพ
โอเค งั้นเอาหนึ่งเลยค่ะนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอเสาวรสสดกันนะคะ
สวรสสดค่ะ ใส่มะนาว ใส่โซดาอร่อยมากนะคะ
เป็น signature ของร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมาก โอเคนั้นเดี๋ยวรอมาทานกันนะคะ หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปชิลๆแล้ว เราก็มานั่งดื่มน้ำเสาวรสมะนาวนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ เป็น signature ของร้านเลยทีเดียวนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟาร์มคุณแม่เป่ง เพื่อไม่พลาดในทริปต่อๆไปของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ